ทักทายสบายดีสวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่ในช่องของพ่อตู้นิจเมืองบึงกาฬคือเอาเด้อมื้อนี้ เฮาสิมาขายน้ำอ้อยตลาดนัดว่ามันสิมีหม้องจอดบ่วะ มันสิเป็นจั่งใดติดตามไปนำกันเด้อ
ละ แล้วไม่ได้ตามเนี่ย เอาต้องพูดก่อน เป็นอะไร กำลังสีนับไง มาสวย ว่ามันบ่ได้ล้างว่าอะไรมันขึ้นเหนื่อย เหนื่อยเลยเศร้ากัน ห้าบาท
มื้ออื่นมื้อเลยเหรอมื้อเหรอ
ฮะ
มื้ออื่นนี่มื้อเลยเหรอ จำไม่ได้เลยว่ะ จำไม่ได้วันเกิดเจ้าของมันมันขึ้นอยู่นะโอ้ ไม่ได้เลี้ยงฉลองยังไม่หรอ โอ้ยก่อนเป็นข้าวให้บ่มี
นี่
บ่มีดีเลยนี่
นี่คือกัน
เอาเดี๋ยวเอา
โอ้ย
ที่นี่ที่เออ คือบอกคือบอกหาขวดแล้วเลย หาที่บ้าน
ตลาด
ร้อนเอาร้อน
เอาน้ำอ้อยสองขวด
ครับ เรียกหกสิบเลย เออไม่ โอ้ยผมมีอะไร มีเงินร้อนอยู่ พ่อครับ
ปั้นให้อะไรอยู่นี่ก็ได้ หวานปั้นใหม่ๆคันสดๆเด้อ
แซ่บหวานนะครับ
ไปขาย นั่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มาจากรถสดจากสวนนะครับอ้อย
ไปขายงานอยู่บ่ ไปขายบุญขายงานอยู่บ่
อ้อย สดๆนะครับน้ำอ้อยเด้อครับน้ำอ้อยเด้อ
เขาก็บ่ไปแล้วบ่
อ้อยหวานๆครับต้องแซ่บกินแล้วชื่นใจชื่นใจผู้หญิงก็กินได้ครับผู้ชายก็กินดีครับเด็กน้อยก็กินได้ครับกินได้เด้อทุกผู้ทุกคนครับทุกคนครับ
ครับอ้อยเด้ออ้อยครับน้ำอ้อยครับน้ำอ้อยโจกง่ายๆโจกละเศร้าบาทครับเป็นโจกละขวดละสิบบาทสิบบาทนะครับเด้อผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะอุดหนุนนะครับน้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อยน้ำอ้อยสดๆขั้นเดี๋ยวนี้ครับขายเดี๋ยวนี้ครับขอบคุณครับ อ้อยหวานๆนะครับเด้ออ้อยหวานๆเด้อ
เดี๋ยวจักหน้อยเดี๋ยวนะ จักหน้อย
มันไม่ไม่สดๆนะครับปั้นเดี๋ยวนี้ขายเดี๋ยวนี้เลยครับอ้อยหวานๆอ้อยหวานๆ
ขายขาย จักหน้อยเผื่อเขาสิมาเปลี่ยน จักหน้อยเผื่อหลานยังสิมาหา
ย่างไปย่างมาหิวก็อย่าลืมแวะเลยครับเด้อ อุดหนุนกันนะครับโจกง่ายๆโจกละเก้าบาทครับอ้อยครับอ้อย
จักหน้อยหลานก็มาหา ไปโรงเรียน
อยู่โรงเรียนอยู่
แซ่บแซ่บหวานหวานนะครับ
พ่อพ่อได้ไป
ไม่จากรถสดจากสวนนะครับอ้อยเนาะ
ฉีดยาว่าได้ไปเยี่ยวไปฉี่
อ้อยสดๆนะครับน้ำอ้อยเด้อครับน้ำอ้อยเด้อ
เฮ็ดไปเรื่อยๆตามภาษา
หวานปั้นใหม่ๆปั้นสดๆมาเลยเด้
รุดบ่ไปเนี่ย
อ้อย น้ำอ้อยหวานหวาน ปั้นใหม่ๆปั้นสดๆปั้นเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้มาเลยเด้
น้ำอ้อยหวานๆมาละจ้า ปั้นไม่ไม่คันสดๆมาละจ้า น้ำอ้อยหวานๆมาละจ้า ปั้นไม่ไม่คันสดๆมาละจ้า
แซ่บหวานหวานนะครับ ไม่จากรถสดจากสวนนะครับอ้อยเนาะ อ้อยสดๆนะครับน้ำอ้อยเด้อครับน้ำอ้อยเด้ออ้อยหวานหวานครับแซ่บกินแล้วชื่นใจชื่นใจผู้หญิงก็กินได้ครับผู้ชายก็กินดีครับเด็กน้อยก็กินได้ครับกินได้เบิดทุกผู้ทุกคนครับอ้อยเด้อครับอ้อยเด้ออ้อยครับน้ำอ้อยครับน้ำอ้อย จกง่ายๆจกละเก้าบาทครับเป็นขวดละขวดละสิบบาทสิบบาทได้ครับเด้อ
เอาขวด เอาขวดบ่ เปิดเอาเลยเปิดเอาเลย เปิดเอาเลย
ก็น้ำอ้อยผมเด็กแก้วหนึ่ง
เนี่ยเห็นเห็นเห็นบ้านนะ เออ ปลาดุกปลาดิก
เอาหลายจะลูก เอาเดี๋ยวกัน
เดี๋ยวผมหยิบกระดาษอยู่แล้ว ได้ครับ ได้กันยัง ยาย ได้กันแล้วบ่ สาวบาท บ่ได้หรอก รถอยู่พุ่นรถ ขวดจักบาทครับ ขวดละสิบบาทครับ นี่เด้อครับ
ขายปลาแดกแซ่บปลาร้านัวจอดอยู่ข้างที่นะครับเด้อรถขายปลาแดกแซ่บปลาร้านัวพอสมานนะครับ ใจเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับเด้อ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวเจ้าเก่ามากเลยนะครับ ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวพอสมานมาจากขายนะครับ เอาไว้ สนจิตสนใจเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ เอาปลาแดกใส่แกงก็มีปลาแดกบองแก้วก็มี ปลาแดกใส่ตับสมก็มีนะครับ เอาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับปลาแดกแซ่บปลาร้านัวพอสมานมาเลยเด้อ มาเลือกมาเบิ่งเอาไว้ดู สนจิตสนใจเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ รถปลาแดกแซ่บปลาร้านัวจอดอยู่ทางที่นะครับเด้อ คุณพ่อบ้าน
โอ้ฝรั่งเอาอีกแล้วเว้ย เปิดเลยเด้อ ครับ เอาอีกขวด ฝรั่งที่ใจ สาม สาม สี่ สี่ เอาห้าสิบห้าสิบ
ปลาแดกแซ่บปลาร้านัวจอดทางที่นะครับ คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านผู้ที่ไปไกลที่นี่บ่น้อ ไปขายปลาแดกแซ่บปลาร้านัวจอดทางที่นะครับ เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยครับ
เออ
เลือกหลายอย่างนะครับ ปลาแดกใส่แกงก็มี ปลาแดกบองแก้วก็มีนะครับ ปลาแดกใส่ตับแซ่บแซ่บนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ซื้อหน่อยก็ขายซื้อหลายก็ขายนะครับ
เพาะเราบ่ปลูกเราบ่
ยังอยู่
เพาะอะไรก็ได้เพาะเพาะเพาะให้ส่วนนี้ว่าก็ได้ไม่ที่ผักฝังเลยก็ได้
แช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้บ่
บ่แล้วนอนนอน นอนนอนแต่เจ้าที่พ่อบอก ถ้าพ่อก็นอนนอนเลยก็ดินทบ เอาเอาตามออก
เอียงเอียง
ฮะ
ตัดอีกอยู่บ่ ตัดอีกบ่ มันมันยาวโพดแม่เขาตัดอีกเลยนะบ่
เจ้าจะซ้ำกันบ่
เฮ็ดปลูกโลดแล้ว
โอ้ยกูว่าเจ้าละ โอ้กระเงาเหมือนมันกันหลายตาเนาะเจ้าก็ตัดก็ได้ตัด
ตัดเครื่องเนาะ
ตัดตัดหนึ่งสองสามสามตา
สามตาบ่
เออไปไปมันก็นอนเบิดเลย
ฝังเบิดเลยบ่ฝัง
เออ
ขึ้นเบิดเลย
นอนเอาอย่าไปเสียบเด้อ
สนจิตสนใจเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับเด้อ
พอได้พอได้อยู่หัก
ขายดีขายดี
จ้าจ้า อ้อยหวานปั่นไม้กันสดๆเด้อ เด้อจ้าเด้อจ้า
หวานมาละจ้าปั้นไม่ไม่คันสดๆมาละจ้า
น้ำอ้อยหวาน ปั่นใหม่ๆคั้นสดๆปั่นเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้มาเลย
อ้อยหวานหวานปั้นไม่ไม่คันสดๆมาละจ้า สดมาละอ้อยหวานหวานมาละจ้าปั้นไม่ไม่คันสดๆมาละจ้า
น้ำอ้อยน้ำอ้อยคั้นใหม่ๆสดเด้อ อ้อยเด้อครับอ้อยอ้อยเด้อครับอ้อยเด้ออ้อยใหม่ๆสดเด้อ
บ้านบ้านเลย บ้านบ้านไร่อีสาน
น้ำอ้อย น้ำอ้อย น้ำอ้อยหวานหวานปั่นใหม่ๆคั้นสดๆมาเลยเด้อ
เอาไปไหว้ก้อนไปลูกไป ก็ได้ก็มาฝาก
แรกใบเศร้านะครับ
อย่าไปอย่าไป เอื่อยลืม กระเดียกปั๊บปั๊บจะเด็ดกิน
มาเป็นที่เป็น
หมากัดก็ ไปลูกปะ
ย่านเนี่ย
บายหมาอยู่ ไป หวานมาละจ้า ปั้นไม่ไม่คันสดสดๆมาละจ้า
น้ำอ้อยหวาน ปั้นใหม่ๆปั้นสดๆปั้นเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้
อ้อยหวานหวานปั้นไม่ไม่คันสดสดๆมาละจ้า สดมาละอ้อยหวานหวานมาละจ้า ปั้นไม่ไม่คันสดสดๆมาละจ้า
น้ำอ้อยน้ำอ้อยปั้นใหม่ๆสดเด้อ อ้อยครับอ้อยอ้อย
แก่แล้วแก่
อ้อยใหม่ๆสดเด้อ
ได้มาแล้วคนละคนละรุ่นเลย
ปีนั้นมันบ่ได้
มันแม่งบ่
อันนี้ก็บ่ได้
น้ำอ้อย น้ำอ้อย น้ำอ้อยน้ำอ้อยหวานหวานปั้นใหม่ๆคั้นสดๆมาเลยเด้
ใช่ไม่ก็ติดคอนะ สามลำตู้ไปประมาณสิบขวดละ ปั้นลงมาปั้นกลับกับเราอยู่หันมา เพราะปีนี้ไม่ได้การบ่เอาอย่าง
ได้การอยู่
ก็ไม่ได้เลาะกาบมันบ่
พอบ่ได้ลอก
ผ่านไปอยู่ผ่านไปเห็นอยู่
เดี๋ยวมันหุย
ง่ายเลยโอ้ยแต่หลายของง่ายนี่เลย สองหมื่น สองหมื่นพันสิบบาทก็สิบบาทก็ร้อยหนึ่งเนี่ยไปจำไว้อย่าง เนี่ยมันหมื่นเก่ามันทอนมาสิบบาทมือ ร้อยหนึ่งนี่ละ ยังนะ ยัง บ่มีอะไรมา
ใจโบ
มันก็จริงๆเลย แล้วเมื่อแล้วนะฮะ
ครับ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 
นี่เบอร์โทรอยู่
ครับผมครับผม
ก็นั่งนี่ต่างหาก เอาอ้อยมา กระปุกนึง
เอ้าเราที่เราก็ไม่ได้พูดแบบ เราเราไปไหน
เอาน้ำแข็งอ้อยอีกไหม
โอเคยัง
มันเย็นโทษ มันบ่ค่อยมีของผมหัน ทอดเสากับบังคารยุบยุบบางเทื่อ
เฮ้ยบ่ได้เลยคุณ โอ้มันลืมบ่ อ่าขอบใจหลายๆ บ่ได้บ่ได้เลย มันหนาว เออ บ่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 มันอากาศจังไหนบุเอ้า เป็นจังซี่วะ โอ้ยวะ หนาวหนาวเสาอยู่แล้วน้ำอ้อยบ่ได้เลย
ครับอ้อยเด้ออ้อยครับน้ำอ้อยครับน้ำอ้อยโจกง่ายๆโจกละเก้าบาทครับเป็นขวดละขวดละสิบบาทสิบบาทได้ครับเด้อผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะอุดหนุนนะครับน้ำอ้อยได้ครับน้ำอ้อยน้ำอ้อยสดๆคั้นเดี๋ยวนี้ครับขายเดี๋ยวนี้ครับขอบคุณครับที่มาอุดหนุนครับน้ำอ้อยครับน้ำอ้อย
อ้อยหวานๆนะครับเด้ออ้อยหวานๆเลย อันนี้ไม่สดๆนะครับอันนี้ไม่ขายได้เลยนะครับอ้อยหวานๆอ้อยหวานๆเอาย่างไปย่างมาเห็นก็อย่าลืมนั่นเลยครับเด้อ อุดหนุนกันนะครับโจกง่ายๆโจกละเก้าบาทครับอ้อยครับอ้อย เอ๊ะแซ่บหวานๆนะครับแซ่บหวานๆมาจากรถสดจากสวนนะครับอ้อยนะครับอ้อยอ้อยสดๆนะครับน้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อยเด้ออ้อยหวานๆครับแซ่บๆแล้วชื่นใจชื่นใจผู้หญิงก็กินได้ครับผู้ชายก็กินดีครับเด็กน้อยก็กินได้ครับกินได้เด้อทุกผู้ทุกคนครับทุกคนครับ
ครับอ้อยเด้ออ้อยครับน้ำอ้อยครับน้ำอ้อยโจกง่ายๆโจกละเก้าบาทครับเป็นขวดละขวดละสิบบาทสิบบาทได้ครับเด้อผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะอุดหนุนนะครับน้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อย น้ำอ้อยสดๆคั้นเดี๋ยวนี้ครับขายเดี๋ยวนี้ครับขอบคุณครับ อ้อยหวานๆนะครับเด้ออ้อยหวานๆเด้อ ปั้นใหม่ๆสดๆนะครับปั้นเดี๋ยวนี้ขายเดี๋ยวนี้นะครับอ้อยหวานๆอ้อยหวานๆ
ย่างไปย่างมาเห็นก็อย่าลืมนั่นเลยครับเด้อ อุดหนุนกันนะครับโจกง่ายๆโจกละเก้า
เปิดเอาเลย
ถ้าใส่น้ำแข็งมันจะละลาย
<laughs>
ข้างหน้าก็มาเดินดีข้างกลาง
ฮะ
ไปที่นี่แม่เป็น เขาเรียกว่าจะสร้าง ไป เดียวข้าวเดียวกับงานแล้วคน ยาซ่าหวยจะมีการแล้วนักเรียน
เขาดูแล้วว่าเข็มเนี่ยเอาคุณหมอคือว่าสามสี่นาทีมันว่าได้สองนาทีเราก็มันเออมันทำงานได้หรอขนาด ห้องก็บ่ได้ห้องตัวมันมาอีนึงปีนหัวขึ้นอีนึงเอาทางลงเลยบ่
อีกสองนาทีสองนาทีการถ้านักเรียนคุยกันยาซ่าเบิดนี้เบิ่งโทรศัพท์โทรทัศน์
น่าจะได้จะมาแทงกับหนูแก้มมันมันขาด นี่หนูอันมองแก้วหนูก็ได้ยิบมันยิบกับแก้วหนูไปแก้ไหมค่ะที่นี่วันนี้ยิบเอา แค่ที่จะยิบเหงือกหนูอ่ะเดี๋ยวจะมายิบกับแก้มเหงือกที่มันทำ นี่
หมอ
หมอขอโทษนะนะขอโทษนะไม่ได้นะหมอก็ได้ทาง อ้าปากคุณว่าได้ยิบมากันเหงือกแก้วมันยิบค่ะ มันขยายแรงกับยาพารา ยาเม็ดนี้ โอ้ใครใครเนี่ย อ้าปากเลย ไปยิบเหงือก แก้ม
โอ้เฮ็ดจังอยู่โหว่าเลย
ห้องก็ได้ได้ ห้องก็อยากถ้าไม่ได้บอกมีน้องมา คนกับผูกคนอย่างนี้
มาแล้ว
มาเทมาคุณหมอเฮ็ดคอยคน
ไปเวลาเท่าไหร่
เก้าเก้า จอยจอยใช่ไหม โอ้ย ปวดแข้ง
เพื่อเราครับ เอาจะแก้วนะครับ ก็ได้ครับ
ยี่สิบ
อยู่เวียดนามนะเขา ใส่อันที่ผสมน้อย เขาอย่าบดใส่แล้วเลย
ใส่น้ำเลยบ่
แม่น มันสิออกมาออกส้มๆจักหน่อยหอม
เป็นเป็นกลมกล่อมไปด้วยกันเลยว่ะ
ประเภทอันว่างขายนี่ แบบเลี้ยงกันขายกันหมดเนี่ย บ้านเฮานี่เห็นโดนๆเห็นเลย
เออได้เห็นเลย
บ้านเขาน่ะขนาดเมืองบางแง่เนาะ เมืองบางแง่นี่โอ้ขาย เดี๋ยวหอม
ยี่สิบครับ เก้าบาท
ได้ยินสี่สิบ
<laughs>
มาแล้วครับ
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมามาจะไป ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวขายของเรา ทางไว้
เก็บของเก็บเก็บของของเราเปิดแล้วครับเนี่ย ไม่ได้ก็เปิดแล้วได้ ได้อยู่ แต่ว่าเราพอได้หลายก็ดีว่าวันเสาร์ที่แล้วตลาดนัดมัน เวลามันหนาว ไม่มีมันบ่หนาวมันเลยอ่ะพอได้อยู่ ครับบัดนี้เราจะเก็บของเก็บสิ่ง กลับบ้านกันบัด หน้าบ่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันเด้อคลิปหน้าเขาเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พ่อตู้นิจเมืองบึงกาฬเด้อ ขอบคุณครับ